สร้างรายได้นะคะ เปิดโหมดมืออาชีพค่ะวันนี้ เมื่อกี้สัญญาณป้าติ๋มหลุดหายไปให้ตกอากาศมัน <laughs> เนาะ อยากให้เก็บข้าวก่อนอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้เนาะ <laughs> ป้าติ๋มทำนาทีไม่ถึงหกหมื่นนาทีนะคะ ทำได้ สอง เกือบสามหมื่นนาทีนะคะแล้ว ถามได้นะคะข้อไหนไม่ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ถามได้นะคะเพราะว่าป้าติ๋มก็พอตอบได้ป้าติ๋มก็จะตอบนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านมาช่วยคนหนึ่งแล้วก็ พ่อเขาก็คนตีคนขาป้าติ๋มจะย้ายกล้องเพราะว่า กองฟางค่ะ กองฟางค่ะ กองฟาง ข้างหน้าป้า สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะกัลยาณมิตร เพื่อนๆทุกคนค่ะ แล้วระบบเขาก็จะตัดให้เราไปทำคลิปเรียวแล้วก็ไฮไลท์ได้ด้วยนะคะคลิปทุกคลิปนะคะคลิปยาว สวัสดีนะคะ คิดอะไรอยู่นะคะ คลิปสามนาทีสิบ สามนาทีขึ้นไปนะคะ แล้วก็คลิปครึ่ง ที่นาอย่างนี้ป้าติ๋มเงียบเนาะ บรรยากาศมันได้ก็เลยขึ้นไลฟ์นะคะ แต่ถ้ากลางคืนก็จะเงียบเหมือนกัน แต่ว่าที่บ้านป้าติ๋มพอ ผ่านไปวันหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่เพื่อนเขาแนะนำมาพอผ่านไปวันหนึ่งป้าติ๋มก็ไปเปิดดูนะคะ มี มีประโยชน์ เยอะนะคะ การไลฟ์สด ทุกคนคะเราท้อได้นะคะ แต่เราอย่าถอยห้ามถอยนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ป้าติ๋มมาหว่านข้าว นะ ขึ้นห้องไลฟ์เลยนะคะ หลายวัน ทีนี้ นาทีป้าติ๋มลดนะคะ ตอนช่วงเดือนแรกๆป้าติ๋มยังไม่ผ่านค่ะไม่ยังไม่ผ่านหกสิบวันเนาะนะคะ ไปช่วยเขา แล้วก็กลับมาดึก ดึกก็เลยป้าติ๋มขึ้นไลน์ดึกๆก็นอนหลับค่ะก็ไหลเข้ามาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ เพลินไปหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาหาป้าติ๋มเมื่อกี้ขึ้นห้องไลฟ์เลยนะคะ หลายวัน ทีนี้ นาทีป้าติ๋มลดนะคะ ตอนช่วงเดือนแรกๆป้าติ๋มยังไม่ผ่านค่ะไม่ยังไม่ผ่านหกสิบวันเนาะ นะคะ ป้าติ๋มจะสู้ๆต่อไปนะคะ คุณ เอ ไอ ค่ะ ขอบคุณมากเลย เพื่อนๆคะวันนี้ป้าติ๋มมาหว่านข้าว นักติ๋มเนี่ย ป้าติ๋มสู้มาโดยตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนตั้งแต่เดือน สิงหานะคะ เริ่มตั้งแล้วแล้วก็พยายามดูอยู่ค่ะ เข้าไปดู <laughs> แล้วก็มี ทุกคน เพราะว่าไลฟ์กลางคืนมันอยู่ในห้องป้าติ๋มก็มืดเนาะเปิดป้าติ๋มเปิดแสงไม่เป็นนะคะ นะคะ ไปช่วยเขา แล้วก็กลับมาดึก ดึกก็เลยป้าติ๋มขึ้นไลฟ์ดึกดึกก็นอนหลับค่ะก็ไลฟ์ ตอนนี้ป้าติ๋มก็ทำได้สี่เดือนแล้วค่ะ นะคะ ปากกาการนะคะ แม่กุ้งตอบกลับ ปากกาการขออนุญาตไปเยี่ยมบ้านก่อนนะ นะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนค่ะป้าติ๋มขอบ๊ายบาย ออกจากห้องได้เก็บข้าว <laughs> ตากข้าวไว้ ยังไม่แห้งเลย เมื่อวานเจอฝนแต่เช้า ก็เจองานสองอยู่เลย อยากถึงปหนึ่งไวๆนะคะปหนึ่งปสองไวๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็มีเพื่อนบ้านมาช่วยคนหนึ่งแล้วก็ พ่อเขาก็คนตี แม่กุ้งน้องแก้มเฮฮานะคะ ตอบกลับปากกาไม่ ก็นอนหลับไม่ได้ปิดเครื่อง <laughs> นะคะป้าติ๋มก็ตั้งเปิดดวงตาไว้นะคะ ทุกท่านค่ะ พลาดไปนะคะ มันก็เลยดูมืดๆหน่อยนะขออภัยทุกคนด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนค่ะ สัญญาณไม่ค่อยดี ป้าติ๋มก็ย้ายห้องไลฟ์นะคะ แล้วค่ะตอนนี้ ติ๋ม ก็ ก็เป็น คี ป้าติ๋มก็ชะงักไป ก็ยอมรับตัวเองอยู่ค่ะว่าป้าติ๋ม ไม่ทันเขาแล้วป้าติ๋มรู้ตัวแล้วค่ะ เพื่อนนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ที่นามาตากข้าวด้วย ทำหลายหน้าที่อย่างป้าติ๋มบอกขั้นต้นแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วป้าติ๋ม